ครับ เอ่อผมนิติรุจน์ รัตน์กิตติพงษ์นะครับก็เป็นเอ่อกรรมการผู้จัดการห้างทองเยาวราชกรุงเทพก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนตอนนี้มาดู ทองคำนะครับว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปกป้องความผันผวนของการลงทุนในในหลาย ๆ อย่างนะครับก็ถือว่าเป็นเอ่อสินทรัพย์ที่ ปกป้องความเสี่ยงได้ดีนะครับแล้วก็ใน สภาวะที่เศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ถ้าเกิดเรามีการเก็บเงินในในทองคำก็น่าจะเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจตัวหนึ่งครับผม
ตอนตอนนี้ราคาน่าซื้อบาทบาทเท่าไหร่ครับประมาณ
เอ่อตอนนี้มันประมาณวิ่งอยู่ประมาณ สามหมื่นสองพัน นะครับในในระยะสั้นเราอาจจะเห็นว่ามันผันผวนขึ้นลง ค่อนข้างเหมือนหวือหวานะครับแต่จริงๆถ้าเกิดเราดูเป็นระยะยาวเป็นรายไตรมาสนี้เราจะเห็นว่าเทรนด์ของมันค่อนข้างจะขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะช่วงนี้ก็ยังถือว่าสะสมได้ครับผม
สะสมได้แต่อาจจะไม่ต้องเยอะอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ ครับอาจจะค่อยๆเก็บไปอะครับก็เหมือนเป็นดอลลาร์อะไร average อะไรเงี้ยครับก็คือเหมือนเป็นการเก็บเฉลี่ยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันก็จะได้ราคาที่เป็นราคาเฉลี่ยของทั้งปีนะครับก็ยังถือว่าเข้ามาถือในช่วงนี้ผมว่ายังยังโอเคอยู่ครับ
แล้วแนวโน้มดูแนวโน้มมีปัจจัยอะไรที่จะเสริมให้มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงอะไรไหม
ก็จริงๆหลักๆมันก็คงจะเป็นสถานการณ์โลกนะครับเรื่องสงครามเรื่องน้ำมันนะครับก็จะมีผลอย่างมากก็เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความไม่สงบเกิดขึ้นใช่ไหมครับราคาทองคำก็จะขึ้นแต่เวลาพอมันขึ้นมากๆเนี่ยคือเนื่องจากว่าคนคาดการณ์ไปอาจจะตกใจมากเกินกว่าความเป็นจริงมันก็เลยจะมีการผันผวนคือย่อตัวลงครับมันก็เลยจะกลายเป็นเหมือนขึ้นแรงลงแรงแต่แต่โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าดูเป็นเทรนด์ยาวๆไปเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นนะครับ
อืมค่ะ
โอเค